สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราอยากจะพูดกันในเรื่องของ Skill Independent Visa นะครับ ก็คือ Visa Subclass หนึ่งแปดเก้า ในขณะเดียวกันของ Visa Skill Migrant Visa เนี่ยมันก็มี Subclass หนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็ Subclass สี่แปดเก้า ด้วย เพียงแต่ว่า Subclass หนึ่งเก้าศูนย์ หรือว่า สี่แปดเก้า เนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งเราไม่ขอพูดในคลิปนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดกันเฉพาะในเรื่องของ Visa Subclass หนึ่งแปดเก้า ที่อยากจะเน้นก็คือ Visa Subclass หนึ่งแปดเก้า เนี่ยเป็นวีซ่าที่เป็น พี อาร์ นะครับ ที่เราสามารถขอ พี อาร์ ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีใครมาสปอนเซอร์เรา คือเราใช้วุฒิการศึกษาใช้ประสบการณ์ในการทำงาน ใช้ความสามารถในด้านของภาษาอังกฤษ ซึ่งอย่างต่ำมันต้องเป็น ไอ เอลส์ หก อยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ พี อาร์ ต่อจะเป็น Subclass หนึ่งแปด หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเจ็ด ที่มีนายจ้างสปอนเซอร์เขาต้องใช้ หก ถูกปะล่ะ นอกจากบางคนที่เขาใช้ผลการเรียน ห้า ปีมายกเว้น ทีเนี้ยก็ในเมื่อวีซ่า Subclass หนึ่งแปดหก หรือว่า หนึ่งแปดเจ็ด หรือว่า พี อาร์ หลายๆตัวเนี่ยมันต้องใช้ ไอ เอลส์ หก each band อยู่แล้ว ดังนั้นก็คือถ้าเผื่อ you จะไปขอวีซ่าตัวอื่นโดยที่มีนายจ้างสปอนเซอร์เนี่ยสู้ you มาขอวีซ่าที่เป็น พี อาร์ แล้วก็ขอได้ด้วยตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ เพราะว่า หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งแหละ คือสำคัญที่สุดอะคือ you ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ คือ you ไม่ต้องไปง้อใครหรือว่า you ไม่ต้องมีใครมาสปอนเซอร์ you สามารถขอ พี อาร์ ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นคือให้ดูวุฒิการศึกษาของตัวเองก่อนว่าอยู่ในสาขาที่ทางรัฐบาลต้องการไหม เราเรียกว่า long term list สาขาที่ทางรัฐบาลต้องการคือมันมีเยอะมาก แต่เอาเท่าที่เราจำได้แล้วก็เด่นๆก็คืออ่าสาขา ไอ ที ถ้าเผื่อจบ ไอ ที มา หรือไม่ก็พวกสาขาวิศวะ ถ้าเผื่อจบ Engineering มา หรือไม่ก็จบกฎหมายก็ได้อ่าแล้วก็พวกแพทย์หมอพยาบาล บัญชี พวกนี้คือได้หมดเลย ดังนั้นต่อให้ you จบบัญชีที่เมืองไทย จบไอทีที่เมืองไทย จบวิศวะที่เมืองไทย หรือว่าจบจากประเทศไหนก็ตามแต่ you สามารถใช้วุฒิการศึกษานั้นเพื่อขอ พี อาร์ ได้นะครับ คลิปนี้เราเราเราอยากจะเน้นมากว่าการศึกษาใช้จากประเทศไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนที่ประเทศออสเตรเลีย เพราะว่าหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยพี่ ผมไม่ได้เรียนที่ประเทศออสเตรเลีย ผมขอ พี อาร์ ไม่ได้ ไม่จริงคือ you แบบว่าไปเอาความคิดนี้มาจากไหนมาอะไรประมาณนี้สรุปนะครับคือ Visa Subclass หนึ่งแปดเก้า ขอให้นับ point ให้ได้เหอะ ให้ได้ หกสิบห้า point เราก็เคยโพสต์วิธีการนับ point ไปแต่ว่าสมัยก่อนมัน หกสิบ ใช่ป่ะ ตอนนี้ตั้งแต่ first July สองพันสิบแปด มันก็เป็น หกสิบห้า point ดังนั้นคือนับ point ให้ได้ หกสิบห้า point อ่าวุฒิการศึกษาในสาขาที่ทางรัฐบาลต้องการ ขอเน้นนะครับว่าวุฒิการศึกษาจากประเทศไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนที่ประเทศออสเตรเลีย เพียงแต่คนที่จบที่ประเทศออสเตรเลียเขาจะได้เปรียบในลักษณะที่ว่าเขาจะได้ point เพิ่มไง เพราะว่าถ้าเผื่อเขาเรียนที่นี่เกิน สอง ปี เขาได้ point extra ห้า point ถูกปะก็คือเป็นเป็นโบนัส หรือว่าถ้าเผื่อเรียนที่เมืองรอบนอกเป็น regional area ได้เพิ่มอีกตั้ง ห้า point เห็นมาได้มาแล้วง่ายๆ สิบ points อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ก็ไม่เป็นไร บางคนจบมาจากเมืองไทย จบมาจากอังกฤษ จบมาจากสหรัฐอะไรประมาณอะไรอะไรประมาณเนี้ยสามารถขอ พี อาร์ ได้ครับ เพียงแต่ว่าถ้าเผื่อ point เราอาจจะมีน้อยกว่าคนอื่น เพราะว่าเราไม่ได้เรียนที่ประเทศออสเตรเลีย ก็ไม่เป็นไร บางคนก็อาจจะไปเพิ่ม point โดยการที่แบบว่าไปเพิ่มในส่วนของภาษาอังกฤษ หรือว่าไปเพิ่มในส่วนของประสบการณ์ในการทำงานได้นะครับ ก็คือแต่ที่แน่ๆคือที่เราอยากจะเน้นในคลิปนี้คือ การศึกษาจากประเทศไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนหรือว่าจบที่ประเทศออสเตรเลีย you สามารถขอ พี อาร์ ได้นะครับ ด้วยวีซ่า subclass หนึ่งแปดเก้า เราอยากให้ทุกคนแบบว่า ลองดูลองศึกษาดูของวีซ่า subclass หนึ่งแปดเก้า ดู เพราะว่า you สามารถขอ พี อาร์ ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ you ไม่ต้องไปง้อใคร โดยที่ไม่ต้องมีใครมามาสปอนเซอร์ ถ้าเผื่อใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวีซ่า subclass หนึ่งแปดเก้า ก็ลองทักมาหลังไมค์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าอัดคลิปเองถือเองเมื่อยมือ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ